สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความกดดันนะคะ การหยุดชะงัก หรือมีเรื่องหรือสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนะคะ สำหรับชาวตุล การทำงานนะคะ เน้นความอดทนตัวเดียวเลยนะคะ บางรายเกี่ยวกับคดีความปัญหาระหว่างเพื่อนร่วมงาน คู่ค้าคู่กรณีต่างๆ แต่ว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับทนายความผู้พิพากษาอัยการพวกนี้นะคะ ก็จะมีความราบรื่นนะคะ ในการใช้ข้อกฎหมายต่างๆ ส่วนท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านที่ทำงานอิสระต่างๆ ช่วงนี้เน้นเรื่องของความอดทนนะคะ ผ่านสภาวะหรือสถานการณ์ช่วงนี้ สัปดาห์นี้ไปได้ก็จะราบรื่นมากขึ้น การเงินระวังเสียทรัพย์จากคนรอบตัวนะคะ บางรายเกี่ยวกับเพื่อนฝูงขอหยิบยืม หรือคนในครอบครัวนะคะ อาจจะมีภาระรับผิดชอบนะคะ ที่ชาวตุลต้องดูแลเพิ่มเติม การให้ยืมนะคะ อาจจะไม่ได้คืนนะคะ หรือว่าได้คืนยาก ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับสายตา เรื่องของศีรษะนะคะ การมองเห็น หรือความประมาททำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะ บางรายเกี่ยวกับคนรอบตัว คนในครอบครัวเจ็บป่วย ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้คนที่ไม่ใช่นะคะ ก็ปล่อยผ่านไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ พัฒนาตัวเองให้ดี ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จำเป็นนะคะ หรือความรับผิดชอบบางอย่างทำให้ต้องอดทนนะคะ อาจจะมีการ ผ่อนคลายนะคะ พาการกินเที่ยวนอกบ้านบ้างนะคะ ทานข้าวนอกบ้านบ้าง อาจจะทำให้ชีวิตคู่นะคะ ราบรื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ